รองเท้าคู่เดียวในโลก วันนี้จะมารีวิวการออกแบบสตั๊ดไนกี้แบบละเอียด สามารถเลือกสีเลือกแบบได้ตามใจชอบ หรือที่เรียกว่า NIKE by YOU นั่นเอง
เราสามารถออกแบบให้เป็นสไตล์ของเราเองได้นะครับ เขาเรียกว่า NIKE by You ปึ๊บ NIKE by You เข้าไปปุ๊บ เข้ามาจะเป็นหน้าลักษณะแบบนี้นะครับอันดับแรกนะครับ เรามากดที่ตรงนี้ก่อนครับ ผู้ชาย แล้วก็ดูที่รองเท้า แล้วก็เลือกประเภทครับ ว่าเป็นฟุตบอล มีให้เลือกเยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น จี เอ็กซ์ นะครับ หรือว่าเป็น Mercurial นะครับ ถ้าเกิดเป็น Mercurial Vapor ธรรมดาเนี่ยครับ เราจะเห็นว่าราคา แปดพันห้าร้อย บาทนะ เป็น Mercurial Vapor by You เนี่ยจะราคา เก้าพันเจ็ดร้อย นะครับ ก็สามารถเลือกสีเลือกแบบได้นะครับ นี่เรากดไปที่ออกแบบเองตรงนี้นะครับ นี่ก็จะมีแรงบันดาลใจอยู่ครับ สีนี้ สีนี้ ชุดนี้ หรือว่าชุดนี้นี่ครับ มีหลาย ๆ มุมให้ดูนะครับว่าที่ออกแบบแล้วจะเป็นยังไงนะครับ เราก็เลือก ออกแบบเองได้ครับ ใช้เมาส์นะครับ เลื่อนดูได้ทุกมุมมองเลยนะครับ นี่สามารถ scroll ได้ scroll ก็จะเป็นแบบเลื่อนใกล้เลื่อนไกลได้นะครับ สามารถขยับดูได้หมดเลยว่า เอ้ย soft สีอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนแรกที่เราจะเลือกคือตรงนี้นะครับ นี่ บริเวณตรงนี้นะ ผมจะเลือกเป็นสีดำ เพราะว่าที่เลือกสีดำเพราะว่ารุ่นนี้ตัวเขาตรงนี้เขาจะเป็น ผ้า Flyknit นะครับ
ไฟนิด
ซึ่งจะทำความสะอาดได้ยากนะครับ
ยาก
ตัวนี้ครับผ้า Flyknit ผมเลือกเป็นสีดำนะ ส่วนมาจะเป็นส่วนบนเป็นส่วน upper ทั้งหมดนะครับ upper ผมขอเลือกเป็นสีแดง หรือเป็นสีอื่นๆก็ได้นะครับ สามารถเลือกได้ กดดูมันจะมีรีวิวให้เรา ส่วนต่อมาจะเป็น swoosh
เฮ้ย
swoosh Nike
ขาวแดงสวย
swoosh Nike ผมขอเป็นสีเหลืองนะครับ มันจะโชว์ตรงนี้นะครับ บริเวณด้านบน ตรง swoosh นะครับ แล้วก็ตรง Nike Air ตรงนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไป swoosh outline ก็คือตัวขอบหรือตัว stroke ตัว โลโก้ แล้วก็ตัว Air นะครับ สีขาวก็ดูไม่ค่อยเข้านะครับ สีนี้ก็ดูไม่ค่อย ผมขอเป็นสีดำแล้วกัน จะได้ดูตัดแล้วก็ดูแบบมีอะไรหน่อยนะ ต่อมาเชือกสามารถเลือกได้ เราเลือกทีละสีได้ว่าข้างนี้อยากจะเอาสีนี้ หรืออีกข้างนึงอยากจะเอาสีหนึ่งก็ได้นะครับ เนี่ยเราผมเลือกเป็นสีดำแล้วกัน เพราะว่าเชือกของของ Mercurial Vapor เนี่ยก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ซักออกค่อนข้างยากนะครับ ขั้นตอนที่เจ็ดอ่ะจะเป็นในส่วนของของพื้นแล้วนะครับ เราสามารถเลือกได้ว่าเป็นแบบ เอฟ จี เอ จี หรือว่าเป็นเป็นเป็นปุ่ม เอส จี นะครับ ผมเลือกเป็น เอ จี แล้วกัน เพราะว่าตัวนี้ผมเคยใช้อยู่นะครับ พื้นสามารถเป็นทึบหรือว่าเป็นแบบโครมได้ โครมก็คือเป็นแบบเป็นเงาเงาอะครับ แต่ว่าผมบอกนิดนึงนะว่าถ้าเกิดเลือกเป็นแบบโครมอะใช้ไปสักระยะหนึ่งเนี่ยสีจะลอกนะครับ แต่ผมเลือกเป็นสีทึบแล้วกันนะแล้วกันนะครับ ทึบดำเหตุผลเพราะว่าผมจะใช้ตัว Airbag ตรงเนี้ยตัวซูมตรงเนี้ยเป็นสีเป็นสีเหลืองแหมมันก็จะดูเข้ากันแบบนี้นะครับ นี่เสร็จแล้วครับ นี่ NIKE by You ของผมนะครับ เป็นคอนเซปต์แดง
หมุน
แดงเหลืองนะครับ นี่จะเป็น feeling นี้นะครับ แดงเหลือง
นี่
นี่ NIKE by You ขั้นตอนสุดท้ายก็มาในเรื่องของการออกแบบใส่ข้อความครับ ตัวเลขนะครับ ตัวเลขถ้าเกิดเราใส่ สิบเจ็ด เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่มันจะอยู่ตรงนี้ซึ่งผมมองว่ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะสำหรับตัวนี้ผมก็เลยไม่ใส่นะครับ ที่ผมออกแบบมาจะเป็นเจ้าตัวนี้นะครับ ตรงนี้ปุ๊บ อันนี้คือเป็น inspire ที่เขาออกแบบมาให้นะครับ ส่วนดีไซน์ที่เราออกแบบแล้วจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ นี่นะครับ นี่คือ overall ของที่ผมออกแบบมานะครับ เนี่ยมุมต่างๆในการในการดูของรองเท้าคู่นี้นะครับ ขั้นตอนต่อมาก็คือเลือกไซส์ครับ ดูเป็นไซส์เป็น ยู เอส นะครับ ของผมจะใส่เป็น แปดจุดห้า ยู เอส นะครับ แล้วก็กดเพิ่มในตะกร้าครับ ตัวนี้ ค่าส่งฟรีนะครับ ถึงเนี่ยประมาณวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับ ใช้เวลาประมาณ ห้า อาทิตย์นะครับ สามารถใช้บัตรเครดิตได้นะครับ หรือว่าการชำระเงินต่างๆ สามารถชำระได้นะครับ
ก็เสร็จแล้วง่ายๆแค่นี้เลยนะครับ และเดี๋ยวของถึงแล้วจะมารีวิวให้ดู เพื่อนๆลองไปออกแบบเล่นๆดูกันได้นะครับ เสร็จแล้วอย่าลืมอัพคลิปและแท็กหาผมหน่อยนะ